<laughs> เดี๋ยวใจเย็นครับสวัสดีนะครับ สวัสดีกับเรา ในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ วันนี้ <laughs> ให้พนักงาน <laughs> แม่มูลตุนเสบียงครับ เพื่อไปพักครับ ดึงขึ้นเดี๋ยวเพื่อนจะจมทรงน้ำ <laughs> นั่นแหละพับลงเลยครับ เอาเลยครับอัดเต็มที่เลยครับวันนี้อย่าพับแห้งหลายหน้าเดี๋ยวหักเลยเดี๋ยวมันจะขาดครึ่ง สลับกันเลยสลับข้าง ครับ ครับวันนี้เราก็ตุนเสบียงกัน ครับ เพื่อไป เข็นเองกินเองเลยครับช่วงนี้ <laughs> แม่ทางบ้านท่านใจดีนะครับสลับกันสลับนั่นแหละ ครับแม่ท่านใจดีครับ ท่านให้ต้นกล้วยครับ ให้แม่มูลไปพัก ครับตอนกลางคืน ครับโอ้โหกินเต็มที่เลย <laughs> ให้สองสาวครับเป็นคนยก <laughs> นี่เข็นเองเลยครับผม เปลี่ยนนั่นละนั่นละ ครับแค่นี้ก็ไปได้แล้วครับนี่ สองต้นบ่ เมื่อไรตี นั่นละเอา ยกเลยจ้ายกเลย อัดเต็มที่เลยแม่มูล <laughs> ไปครับ เข็นเองเลย ขอบคุณแม่ๆครับ <laughs> แม่ๆทางบ้านครับผม มุก เอามีดเอามีดไปส่งเพิ่นเนี่ย อันนั้น ยังอ่ะ โอ้ยซื้อมาม่าแล้วกำลังมา <laughs> วันนี้อาหารเย็นครับไม่มีกับข้าวได้มาม่ากับข้าวกำลังมาครับ ครับผม <laughs> ขอบคุณแม่ๆมากๆเลยนะครับผมป้ายแม่มูล <laughs> อัดไปเลยเรา <laughs> เต็มที่เลยครับ ไปเลยนาย กินสะใจไปเลย นี่ครับ <laughs> เป็นไงเป็นไง เข็นไปเองเข็นไปกินเองนักเลงพอครับวันนี้ ค่อยๆลวดน้ำลวดน้ำยกสูง ไปนายไป ว่าไกลดอกเลย ครับ เราก็พักไม่ไกลครับพักบริเวณวัดครับ ฮะ ไปเลยนะไปช่องนั้นละไปเลย ครับ ครับวันนี้แม่ FC ภายในบ้านครับท่านใจดีครับผม <laughs> ไปเลยไปเลยรถเด้อแวะรถก่อน <laughs> ไปเลยครับไปเลย เข็นไปกินเองเลยครับ นี่ อัดเต็มที่เลย ขักบอมือนี่ เข็นไปเลยครับ พุงกลางเลย <laughs> รถอีแท็ก <laughs> ความมืดหน่อยหนึ่งครับ อาจจะมืดๆหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเวลา พบค่ำพอดีเลย ดากก็ใหญ่ ท้องก็ใหญ่ <laughs> มีแต่แนวใหญ่ๆครับ อัดเต็มที่เลยเรา นี่หน่วยนายหน่วยนายเลยครับ นี่ <laughs> เห็นเต็มเลยครับนี่ ตะวันพบค่ำพอดีครับ ไป ลุย ครับได้เวลาพักครับนี่ วันนี้นอนที่วัดครับหลวงพ่อท่านก็ใจดีครับ ชาวบ้านท่านก็เมตตาด้วยครับวันนี้ เข็นไปกินเองเลยครับไปตาหลุดบ่ เหนียวบ่ เหนียวอยู่หรอวะฮะ พูดแล้วได้รถพูดละตาล่าหลวงพ่อพูดแล้วเราเห็นนอนอยู่พูด ไปเลยครับไปเลย ภาพสั้นบ่ ครับ นี่เห็นมา <laughs> ครับ ใจดีครับตอนนี้ก็หนัก หนักหน่อยหนึ่งครับ แต่ก็เข็นมากินเองเลยครับผม เอาเต็มที่เลยครับ โอ้มันคือสั่นๆมืออาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ คุณแล้วไต่ตารางผุนละ เข็นไปเลยครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหน่อยมีบางโพดที่เราพุ่นหนาของน้ำพุ่น ครับ ก็จะเป็นที่พักครับนี่บริเวณ พักครับวันนี้กว้างขวางเลยครับผม เอารถขึ้นก้อนเดี๋ยวปูผ้าจอดรถไม่ดอกหลอดจอดรถแต่ตารางเห็นไว้จะว่ามีหมอก เอาไปให้แม่มูลกินก่อน ไป เข็นเองเลยลุย ต้นน้อยอยู่บ่ หาเอิญแล้วต้นเทิงกันละ อะไรเงี้ยปีแค่น้อย เอานั่นละ นั่นละนี่แหละครับที่พัก บริเวณจะเป็น ภูเขาเล็กๆนี่ นอนนี่แหละครับผม ไป อย่าเพิ่งกินเดี๋ยวอาบน้ำก่อนค่อยมากินครับ อ้าวถอยมา ไปล้างเนื้อล้างตัวก่อน ครับที่พักก็เย็นสบายครับโล่ง บริเวณนี้จะมีแต่ภูเขาเลยครับผมล้อมรอบด้วยภูเขาครับ ก็จะพบค่ำพอดีครับเวลาที่หยุดเพราะว่า บ้านหมู่บ้านก็ใหญ่ครับก็เลยเดินไม่เสร็จง่าย ก็ประมาณเวลาพบค่ำพอดีครับ พบค่ำพอดีเลย สวยมากครับตะวัน โพเพ รถก็จอดตรงนี้ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ้านพังแม่มูลด้วยนะครับเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจฝากติดตามด้วยนะครับ เอาของขึ้นก่อน นั่นแหละ ครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับให้กำลังใจบ้านพังแม่มูลด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ